<laughs> พออัดวิดีโอก็จะต้องลุก ตลอด ใครพูดจ๋าจ้าเก่ง จ๋าจ้าจ๋าจ้า เจียนจ๋าจ้า ไอ้นี่ เจียนจ๋า เอ๊ะเก่งจังเลย หล่อไหมคะ หล่อไหมใครหล่อไอ้เอ๊ะ ไปไหนอีกอะ ไอ้จ๋าจ้ามาหาจ๋าจ้ากันแล้ว เจียนจ๋าจ้า เก่งเก่งเก่งเอาลูกบอลมาอวดเหรอ เอาลูกบอลมาอวดเหรอพูดจ๋าจ้าใหม่สิ จ้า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  จ้าจ้า จ้า GN จ๋าจ้า ยิ้มหวานด้วย อันนี้ใครหล่อนะ เด็กคนไหนหล่อ ไหนคนไหนหล่อนะ เด็กหล่อหล่อหันไปไหนเนี่ยอาจารย์เอคนหล่อ ยิ้มหวานหน่อยได้ไหม จ้าจ้ายิ้มหวานหน่อย จ้าจ้าจ้าอาจารย์จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า ไปไหนอีกอะคนหล่อไปไหนอีกอะ ปิงปิง แสบตา จ้าจ้าพูดจ้าจ้ากัน เจียนจ๋าเจียนจ๋ากันจ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้า อืม